สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์หลังจากไม่ได้เจอกันนานนะครับวันนี้เรา เริ่มต้นแปลงโคกหนองนาเกือบหนึ่งปีเต็มแล้วนะครับ คือขุดนะปีนึงแต่ว่าเราเริ่มมาอยู่ตรงนี้ประมาณสักเดือนกันยาตุลา เพราะฉะนั้นก็เกือบปีแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่ได้เคยมาเยี่ยมผมที่นี่นะครับอาจจะได้เห็นคลิปหลายๆคลิปที่เป็นแค่เนี่ยมีพืชกระท่อม มีกล้วยมีส้มมีอะไรแต่ว่าเขาถามผมว่าเอา รายได้เรารายวันเรามาจากไหนนะครับผมก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาดู เอ่อก่อนอื่นผมมีเคล็ดลับนะครับมาบอกก็คือการเลี้ยงปลา เราใช้หัวอาหารปลาไหมใช้นะครับแต่ว่าใช้น้อย เดือนหนึ่งผมตีไปซะ สี่กระสอบ กระสอบละไม่ถึงสี่ร้อยบาทอ่ะตีไปสี่ร้อยเลยก็พันหกนะครับแต่ว่าเคล็ดลับมันไม่ได้อยู่ที่ หัวอาหารปลาหัวอาหารปลาเนี่ยผมใช้เป็น ตัวที่ดูดซับโปรตีนนะครับก็คือ อาหารปลาผม ซื้ออาหารปลากินพืชที่ราคาถูกมานะครับแล้วผมก็นี่น้ำหมักปลาเทลงไปนะครับ เทลงไปเลยนะครับทำไงต่อคลุกเคล้า นะครับ คลุกเคล้าอย่างนี้เลย เนี่ย เพื่อเพิ่มโปรตีนอีกโอ้โหหลายเท่านะครับถ้าเทียบกับอาหารปลาดุกเยอะกว่าอาหารปลาดุกที่โปรตีนสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเราซื้อในราคาถูกแต่ว่าเรามาใช้น้ำหมักปลาที่เราหมักมีเกล็ดก้างมีเนื้อปลานะครับส่วนปลาเรามีเป็นแสนคุณผู้ชม เมื่อวานผมจับไปห้าโล วิธีการจับผมง่ายนิดเดียวนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหม ง่ายมากแต่นี้ผมให้อาหารก่อน เดี๋ยวจะจับให้ดู จับนี่เลือกเลย ผมอยากได้ตัวไซส์เกือบโลเนี่ย ผมมองดูเลยนะครับว่ามันอยู่จุดไหนเยอะ อ่า ผมจะมองดูตัวหัวโตๆก่อน หัวโตแสดงว่าตัวโตนะ อ่า ส่วนนี้หัวโตเยอะ ก็ตักขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ตัวเล็กผมก็เขี่ยลง เนี่ยไซส์เนี่ยคุณผู้ชมผมก็ขาย ผมตักสามสี่ทีผมก็ได้ขายแล้วห้าร้อยสี่ห้าร้อยนะ อ่าเอาปลาคาร์ฟลืมไป สีสวยไหมครับ เมื่อก่อนสีเขาไม่สวยขนาดนี้นะหลังจากเราให้น้ำหมักปลาโหสีโคตรชัดเลย อ่าสีโคตรชัดเลยปล่อยก่อนนะครับ
โอ้สองมาตรฐานอาจารย์ ทำไมเป็นปลาหุ่นยนต์เลย
อ้าวแน่นอน อันเนี้ย ไซส์เนี้ยเราจะขาย นะครับกิโลละห้าสิบหกสิบบาทแม่ค้าเอาไปขายต่อได้ตัวหนึ่งประมาณ อ่า หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทที่เขาไปเผาขายนะ แต่ว่า ผมตักให้คุณผู้ชมดูเฉยๆผมตักได้เรื่อยๆนะมันไม่กลัวไม่เหมือนทอดแห อ่าวันนี้เดี๋ยวจะไป เอาไปส่งลูกค้า นะครับไซส์นี้ผมไม่เอา ต้องครึ่งโลขึ้นไปนะครับ ครึ่งโลขึ้นไปตัวเล็กๆทำไงปล่อยลงนะครับเดี๋ยวก็โต นะครับกินอาหารอย่างเงี้ย ผมให้วันวันละครั้ง นะครับวันละครั้ง
ให้ตอนเย็น
แต่เดี๋ยวผมจะให้ตัวเล็กลงไปก่อน กึบกึบกึบ
อันนี้น่าจะเป็นปลาหมอสีป่ะอาจารย์
อ่ะ ไม่ฮะเป็น เป็นปลานิลแดง คึบคึบคึบ ไว้ <laughs> นี่ตายแล้วบ่ <laughs> เนี่ยขนาดไซส์เนี้ย
อันนี้เราไม่เอาเราก็ลง
อ่าผมให้ดูไซส์เนี้ยผมยังไม่เอาเลยนะ สามขีดเนี่ยสามขีดกว่าผมไม่เอา เนี่ยไม่เอา ต้องครึ่งโลเท่านั้น เนี่ยอย่างนี้ก็ไม่เอา
ไหนอาจารย์ชั่งให้ดูหน่อยครับตัวประมาณที่อาจารย์เอา
เนี่ยนี่ผมเอาก็คือ ผมเอาไซส์นี้ เนี่ยไซส์นี้ขึ้นไป เห็นไหม
ประมาณห้าขีด
เนี่ยประมาณเนี้ยสองตัวโล เห็นไหม ประมาณเนี้ยผมถึงจะเอา นะครับบางทีผมก็จับได้ตัวละ ตัวละโลก็มีเดี๋ยวผมไปจับฝั่งโน้นให้ดูแป๊บเดียวผมก็ตักได้ตักได้ทุกที่ทุกจุดเลย นะครับ ตรงนี้ก็มีอยากตักหว่านอาหารลงไป เนี่ย ปลาไม่ได้กลัวนะครับแต่ม้าน่ะกลัว อ่าเลือก เลือกได้เลย นะครับว่า เราอยากได้ไซส์ไหนตัวไหน นะครับก็ เลือกดูเอาเราอยากได้ตัวใหญ่ๆก็รอหน่อยเบ้งๆ ก็ เนี่ยเบ้งๆ เบ้งๆหายไป ก็ใหม่ คือปลา จับไม่ยาก นะครับ
แต่มันยากตรงหมากวน
แต่มันยากตรงหมา
เนี่ยครับ
เพราะว่าตอนแรกเอาไปขังแล้วมันออกมา
กวนนะ
ปลามันกลัวหมานะครับ มันก็เลยไม่เข้าฝั่ง แต่จริงๆจับง่ายนิดเดียวเอาหมาไปขังแป๊บเดียวเดี๋ยวผมตักฝั่งนี้ให้ดูอีกรอบ ตักฝั่งนี้ให้ดูอีกรอบเดี๋ยวหาว่าแบบโอ้ตักได้แค่ครั้งเดียว นะ คือ
วันนี้ยอดสั่งมากี่โลครับอาจารย์
อะไรนะ
วันนี้ยอดสั่งมากี่โล
เอ่อแต่ละวันก็ประมาณห้าถึงสิบโล ห้าถึงสิบโลแต่ละแต่เราไม่ได้เอาจนถึงสิบโลหรอกเราก็ เราดูปริมาณปลาเรา เรามีปลาเล็กแล้วก็จะขายเป็นลูกปลาอีกไซส์หนึ่งก็ คือให้ลูกค้ามาเลือกเอาเลยตัวละสามบาท ไซส์สองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่ง ถ้าสามนิ้วก็จะเป็น อาจจะสี่บาทอะไรเงี้ย เอ่อเราเราเราตักเอาเหมือนกัน นะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ยากเย็นเข็ญใจ นะครับ แต่ว่าที่สำคัญอยากให้ปลาโตนะผมแนะนำ ให้ใส่น้ำหมักปลาเข้าไปเลย นะครับรับรอง ท่านจะได้ปลา ให้อาหารวันละครั้งก็โตแล้ว อันนี้ผมจะไปให้อีกฝั่งหนึ่ง ผมจะไปจับฝั่งกันนู้น นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่รู้ว่าเอ้าผมจับได้แค่ครั้งเดียวเหรอที่นี่ เดี๋ยวจับให้ดูอีกรอบ ค่ำๆก็มาจับอีกรอบนึงก็ได้ ตักสองรอบเนี่ยเราได้ เอ่อไม่ต่ำกว่าห้าโล นะครับ เมื่อวานก็ตักวันก่อนก็ตักตักทุกวันแหละ อาจารย์เหม่งไม่อยู่ไม่มีเงินไม่มีรายได้ก็ตักมากินบ้างตักมาขายบ้าง นะครับก็เป็นไซส์ครึ่งโล ก็ส่วนพวกนี้ก็รอไปก่อนนะครับปีหน้าเจอกัน สองเดือนแล้วนะครับ คุณผู้ชมยังไม่มีใครเห็นตัวปลานิลแดงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจับปลานิลแดงให้ดู อ่ะ ปลานิลแดงนะครับ ตัวสวยๆปลานิลแดง ตัวนี้ยังระแวงอยู่นะครับ นี่เป็นปลานิลแดงนะครับผมเลือกเอาเฉพาะปลานิลแดงอย่างเดียว
อืม
ก็ไซส์เกือบโลไอ้เกือบครึ่งโลเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ใหญ่มากผมก็ปล่อยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นปลานิลแดงผมก็จะขายเจ็ดสิบโลละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ปล่อยนะครับ เราจะเอาไซส์นี้ ครับ จะเอาฝั่งนี้เหรอ ได้เหมือนกัน นะครับ เนี่ยก็เป็นไซส์ เนี่ย นะครับก็ครึ่งโลนะ ไม่ได้ไม่ได้จับยาก ไม่ยากนะครับง่ายๆตักทีก็ได้ เนี่ยไซส์นี้อยู่แล้ว นะครับ
ตัวเล็กแล้วก็ปล่อยนะครับ
ตัวเล็กแล้วก็ปล่อยอันนี้สามสี่ขีดแล้วก็ปล่อย ถามว่าปลา ปลากลัวกว่าตกเบ็ดไหมเอ้ยปลากลัวกว่า หวานแหไหมโอ้หวานแหปลากลัวฮะ
เพราะมันจับหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ อันเนี้ยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ จับได้ตลอดผมมีที่จับอยู่สี่จุด
ปัญหาสำคัญนะครับหมามากวน
ใช่ถ้าหมาไม่มากวนโอ้ ตักทีนึงนี่เยอะมาก
หมาก็อยากรู้อยากเห็นนะครับ
เมื่อเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมได้ตัวหนึ่งเก้าขีดกว่า ตัวเบลเลอร์เลยตัวผู้นี่เป็นตัวผู้ งั้นเดี๋ยวจับด้านใน ด้านในมีปลาคาร์ฟนะหมามากวนอีกแล้วครับ
นั่นนะครับ
หมาไปแล้วหมาไปแล้ว
ปลาซิวก็เยอะเหมือนกันนะอาจารย์
อะไรนะ
ปลาซิวเยอะมากเลย
ปลา
ปลาซิว
อ๋อเยอะเหมือนเดิมครับ เอ้ากลับมาอีกแล้วครับ ตัวป่วน ประจำซอย โอ้โหปลาอย่างกลัวเลยตอนนี้ เผลอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยก็ครึ่งโล
ตัวใหญ่อยู่นะตัวนี้
ก็ไม่ยากครับเดี๋ยวพาไปดูอีกที่นึงไป
เอาไว้ก่อนนะมันโดด
แบบไม่ยาก จากฝั่งนี้ก็ได้ นะหมาลงแล้ว คุณผู้ชมดูสิ ก็หมาลงเงี้ยผมจับได้ไงอ่ะ
เราจับหมาขายด้วย
โอ้
นะครับตัวป่วน
นี่นะครับผมบอกเลยไม่โตนะผมสั่งตัด
ไม่สั่งอ่ะตัดเอง
<laughs> นี่
โหดร้าย
เดือนกว่า
โอ้
อ่าไหมครับ
งามเกินไปครับเดี๋ยวคนไม่เชื่อ
อ่า ฝั่งนี้ก็มีนะครับมีตัวครับมีตัว อันนี้อาจจะเป็นไซส์เล็กไซส์ขายมันมีปลาปลาไอ้นี่เยอะ
เป็นปลาวัยรุ่นนะ
ใช่แล้วมีฝั่งฝั่งนาด้วยนะ นาก็มี
เดี๋ยวจะพาไปดูไฮไลท์นะครับกางเต็นท์ในน้ำทำยังไงนะ
กระท่อมเหรอ
ไม่ใช่กระท่อมดิจานนู่น
อ๋อ
กางเต็นท์ในน้ำ
ใครเอาไปลอยวะ
ลมหอบไปครับ
โอ้เยี่ยมมากครับ หอบไปผมไปตามเจอทีนึง วันนั้นผมจับตัวใหญ่ได้ที่เนี่ยตัวหนึ่ง
อาจจะตื่นหมาอยู่จาน
ใช่ใช่หมามันลงลุยตลอดโทฟี่ เดี๋ยวผมจับปลาออสการ์ให้คุณผู้ชมดูดีกว่า วันนั้นผมก็จับได้ตัวใหญ่ หรือคุณผู้ชมจะให้ผมจับวัวให้ดู <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นลูกปลาที่มาหลบซ่อนนะครับมีแม่ปลา มีตัวใหญ่อยู่บ้าง ตัวใหญ่คือใหญ่เลยเบ้งเลยอ่ะเฝ้าอยู่นี่เลยอ่ะ อันนั้นจับได้ เจ็ดแปดขีดเหมือนกัน
นู่นนะครับ ตัวไล่ปลานะครับ ไล่ทุกอย่าง
ไล่ไล่วัวด้วย ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น คือสมมติเราขายวันละห้าโลไม่เอาอะไรมากเนาะปลาเรามีเป็นแสนเลยเราจับทุกวันก็ไม่มีทางหมด ห้าโลก็โลละห้าสิบบาทถูกๆแม่ค้าแบบนี้ยังไงเขาก็ซื้อ ก็สองร้อยห้าสิบบาทเดือนหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดพัน เนาะ เจ็ดพัน ค่าอาหารผมตีไปสักสองพันห้า ห้าพันอ่ะได้แน่ๆเหลือแน่ๆเพราะว่าเราให้อาหารแค่นั้นนะครับเราไม่เกี่ยวกับที่เราจับขึ้นมากินอีกนะ แค่นี้โคกหนองนาก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วไม่ได้รอ ไม้ผลที่คุณผู้ชมเห็นมะละกอผมร้อยต้นกล้วยอีกสองสามร้อยต้นนะ คือใครบอกว่าโคกหนองนาล้มเหลวนี่ท่านคิดผิดนะครับ อันเนี้ยแค่เกือบหนึ่งปี ที่ผมอยู่นี่ สีส้ม อ้าวไม่เป็นสีเนี้ยโอ้ยผมได้ปลา short body คุณผู้ชม ตัวนี้ผมจะขายสองหมื่นห้า
ไหนจานขอดูชัดๆหน่อยจาน
ปลานิล short body เนี่ยเคยเห็นไหม
สั้นดีจริงๆนะครับ
นี่แหละปลานิล short body ของแท้ สั้นมาก ใครอยากได้นะติดต่อผมมาเอาต่อรองราคากันได้นะ short body หรือมันเป็นลูกปลาหมอสีตัวนั้นวะ <laughs> สนุกดีนะครับจับปลาคุณผู้ชม อ่ะ short body อยู่ต่อไปให้ตัวใหญ่กว่านี้เดี๋ยวไว้ขายสามหมื่นแล้วกัน อ่ะไป ชอบ
สีสวยด้วยนะ มีสีออกเขียวๆด้วยนะ
อ่า ก็ อย่างที่ให้คุณผู้ชมเห็นได้เห็นนะครับพื้นที่ของโคกนาเราเนี่ยเรายังทำนาข้าวได้ เดี๋ยวหน้าแล้งเราปลูกผักได้นะครับเดี๋ยวปีหน้าเราเก็บกระท่อมได้แล้วเราก็จะทำตรงเนี้ยเป็นพื้นที่รับรองลูกค้าเดินข้ามมาเลยเนี่ยรับรองลูกค้าเป็นกระท่อมคาเฟ่กระท่อมตรงโน้นมีห้องแอร์ตรงนี้ outdoor นะครับตรงโน้นก็จะเป็น outdoor เหมือนกัน แล้วตรงโน้นเป็น เอ่อโรงเรือนปลูกแตงโมเมลอนข้าวโพดโอ้โหสบายๆชิวๆนะครับใครอยากให้อาหารปลา เชิญได้ใครอยากจับจับปลาตักปลาเองกับมือ เชิญได้นะที่นี่ เผาปลา มีเมนูเผาปลาคุณจับได้ คุณอยากเผาเองทำเองได้หมดนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ รายได้จากโคกหนองนามาจากไหนบ้างก็เห็นแล้วหนึ่งช่องทางแน่ๆนะครับ เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทหักต้นทุน แล้วเหลือเดือนละ ห้าพัน แน่ๆนะครับ ก็ อีก สองสาม ปีรายได้เยอะกว่านี้ วันนี้ยังไม่เห็นกุ้ง เดี๋ยววันหน้าผมจับกุ้งได้ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกทีสำหรับคลิปนี้ผมตั้มความสุข ลาไปกับบรรยากาศความสุขแบบฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์อย่างนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ